ข้อนี้ฮะเขาให้หารากที่ 2 ของ a โดยการที่ใช้วิธีการแบ่งครึ่ง ซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยเขาให้มาหมดแล้ว ก็คือโจทย์แนวนี้ฮะจะเป็นโจทย์แนวที่แบบว่าเขาให้วิธีการหมดแล้วเราก็แค่แปลงเจ้าตรงนี้เนี่ย แปลงเจ้าตรงนี้เนี่ยให้กลายมาเป็นโค้ดแค่นั้นเอง โดยที่เอาเข้าจริงเนี่ยเราไม่ต้องเข้าใจเลยก็ได้ครับว่าเขาทำอย่างเงี้ยมันหมายถึงอะไร เราแค่ทำตามเขาไปคำตอบมันจะออกมาเอง เนาะ ฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเวลาพอเดี๋ยวจะอธิบายครับว่าเขาทำอะไรมันหมายถึงอะไร เขาบอกว่าให้เขารับต้องรับค่ามา 2 ตัวฮะ รับ a กับ epsilon เข้ามาทางแป้นพิมพ์ แล้วจะได้ออกเอาพูดออกมา เวลาอ่านก็อ่านตรงนี้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะจะเข้าใจได้มากขึ้น เนาะ ก็คือมันจะเป็นการประมาณค่า square root นะครับ เราไม่อาจจะหาแบบ exactly square root ออกมาได้ แล้วก็ใช้การประมาณค่าไปเรื่อยๆ โดยการมี xl กับ xr เป็นขอบล่างกับขอบบน โดยที่ค่าของ square root เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงนี้ เราก็พยายามบาวกรอบให้กรอบมันเล็กลงไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมันก็จะเจอค่าที่เข้าใกล้ square root พอ ขณะที่ว่าเรารับได้ เราก็จะเอามันมาตอบ เท่านั้นเอง เนาะ โอเค หลักการของเขามีอะไรบ้างครับ ขั้นแรกเขาบอกว่า ดูนี่นะ เขาจะรับ input มาเป็นบรรทัดเดียวใช่ไหม แล้วก็ ต้องได้ตัวแปรมา2ตัว เราก็ แน่นอนครับ เราก็รับเข้ามาพร้อมกันเป็น input split เนาะ แล้วก็ให้ a เท่ากับ ไอ้เจ้า input split เนี่ย ตัวแรก ให้ epsilon เท่ากับ input split นี้ตัวที่2ใช่ไหม ซึ่ง ก็ต้องแปลงมันจาก string ให้กลายเป็น float ด้วย เรียบร้อย เราก็ได้รับ a กับ epsilon มาแล้ว ตอนนี้ขั้นตอนการ input ก็ สมบูรณ์เรียบร้อยครับ ต่อไปอ่านนี่เขาให้ทำอะไรบ้าง เขาบอกว่า XL กับ XR อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้เลยเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าให้ XL กับ XR เริ่มที่ 0 กับ A ก็ทำตามเขาครับ XL ก็คือขอบล่างเริ่มที่ 0 XR คือขอบบนเริ่มที่ A เนาะ ก็ให้ x เท่ากับ XL บวก XR ส่วน 2 เขาว่าอย่างนี้ ก็ทำตามเขาไป เห็นไหม ทีนี้ครับเขาบอกว่า ทำ ตามขั้นตอนที่ทำซ้ำๆ เห็นไหมเอ่ย keyword ซ้ำๆ กลับไปขั้นตอนที่1เห็นอะไรไหมเอ่ย มันต้องเป็น loop แน่ๆเลย แล้วก็ เรามีจำนวนรอบชัดเจนไหม ก็คือไม่ถูกไหม เพราะว่า ทำจนกว่าไอ้เจ้าสมการนี้จะเป็นจริงถูกไหมครับ จนกว่าสมการนี้จะเป็นจริงก็คือ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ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 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็น loop แน่ๆแล้วก็ loop ที่เหมาะสมก็คือ while ถามว่าใช้ for แทนได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอน นะฮะแต่ว่าเป็น while มันก็จะเขียนง่ายกว่า แน่นอนครับมี absolute ก็คือแบบ f ทำไมมันเป็น fab นะฮะก็เป็น syntax ของมัน มันบอกว่าเป็น fab แล้วก็ fab ตามมัน เท่านั้นเองไม่ต้องคิดอะไรเยอะ จริงๆมันน่าจะมาย่อมาจากว่าฟังก์ชัน absolute นะครับ พิมพ์ตามเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ทำแต่ทีนี้ ไอ้ข้างใน while เนี่ยกับตรงนี้เนี่ยมันต้องไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไร ข้างใน while มันคือเมื่อไอ้นี่เป็นจริงถึงทำแต่อันนี้คือเมื่อไอ้นี่เป็นจริงให้หยุดถูกไหมแปลว่าตรงข้ามกันก็คือกับ logic ฮะน้อยกว่าก็ตรงข้ามกับมากกว่าเท่ากับ กลับกัน อะไรต่อฮะ step ที่ 1 ถ้า x ให้ x เท่ากับ xl บวก xr ส่วน2ข้างนอกก็มีแล้วมาใส่ข้างในทำไม เพราะว่า ไอ้เจ้า loop เนี้ยมันวนเรื่อยๆไง get ไหมเพราะว่ารอบหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่นี้รอบหน้ามันเป็น x เดิมแล้วก็ไม่ work x กำลังสองมากกว่า a ให้ ทำไร xl xl เท่ากับ xl ต้องเขียนไหม มันก็คือเท่ากับค่าเดิม เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็ให้ xr เท่ากับ xl เห็นไหมเอ่ย xl บวก xr ส่วน2เห็นไหม ซึ่งสังเกตให้ดี มันเท่ากับ x เดะเลยถูกป่ะครับ ก็คือเท่ากับ x เลย จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะเนาะ สั้นๆ อยู่บรรทัดเดียวกันได้ เพราะว่ามันจบคำสั่งเดียว ถ้าน้อยกว่าก็ xl กลายเป็น x แทน เห็นไหมเอ่ย xr เท่ากับ xr ก็ไม่ต้องเขียน ก็เท่ากับตัวเดิมจะไปเขียนทำไมถูกไหม ค่ามันก็ไม่เปลี่ยนอะไร xl ก็กลายเป็น x แทน แค่นี้เอง เสร็จแล้วออกจาก loop ก็ print x ออกมา เสร็จ โอ้โห ง่ายมาก เขาบอกเรามาหมดแล้วแล้วก็แค่ทำตามไป อ่ะ เดี๋ยวไม่เสร็จแน่นอน ไม่เสร็จแน่นอน เพราะอะไร เพราะลืม import math น่าจะเสร็จแล้วแหละปึ๊บ เขาให้ test case มาเห็นไหมฮะ ให้ input I output มา แล้วก็มาค่อยๆเช็คอะครับว่ามันตรงหรือเปล่า แต่กรณีนี้มันอาจจะง่ายเนาะ ดูกรณีนี้บ้างน่าจะยาก ดูสิ ตรงหรือเปล่า ค่อยๆเช็คไปนะฮะ เช็คให้ครบทุกกรณีเนาะ ไม่ต้องรีบ เรียบร้อย ตรงกันด้วย ต่อไป นี่ ก็คือ เขียนเลยฮะ โจทย์แนวนี้มารีบๆซัดเลย แล้วก็ เช็คคำตอบดูว่าตรงหรือเปล่า 19.99 6ตรง น่าจะตรงหมดแล้วแหละ ปึ๊บ ก็ค่อยๆเช็คไป ฮะก็จะได้ผลลัพธ์ว่ามันตรงหมดเลย แต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็ส่งได้แล้ว เห็นไหมครับ โจทย์เนี่ย Python เนี่ยไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวจะดูเวลาอีกทีว่าเท่าไหร่โอเค เวลายังพอมีเนาะ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันว่า คือโค้ดเนี่ยเข้าใจไหมเอ่ยเอาโค้ดไปดู เข้าใจไหมเอ่ย ก็อย่างที่บอกไปฮะ การที่ XL กับ XR เนี่ย เป็นค่าเดิมเนี่ย เราไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ เขียนไปก็เปลืองบรรทัดเปล่าๆเสียเวลา ไม่ work ไม่ work แล้วก็ถามว่า epsilon ในโจทย์เนี่ยมันคืออะไร มันคือเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนครับ เห็นไหม มันคือเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน ก็คือ สมมุติคลาดเคลื่อนได้ 0.1 เท่า อะไรเงี้ย ก็คือใส่ 1e กำลังลบ1ไว้ คลาดเคลื่อนได้ 0.01 เท่าอะไรเงี้ยฮะ ก็ว่ากันไป ประมาณนี้ แล้วถามว่า ทำไมล่ะทำไมหลักการไอ้เจ้าเนี่ยไอ้5 step เนี่ยมันถึง work สังเกตไหม งงสงสัยไหมว่ามันทำไมมัน magic จังเลยมันแบบพิมพ์ไปมันก็ work เนื่องจากเวลามันเหลือจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ก็ถ้าใครไม่อยากรู้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะในโจทย์จริงๆถามว่าเราต้องรู้ไหมผมต้องรู้ไหม คำตอบคือไม่ต้องนะฮะสมมติก็จะบอกว่าการทำ integrate เนี่ยให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ทำตามเข้าไป ไม่ต้องรู้ก็ได้เนาะแต่ว่า จะอธิบายให้ฟังหน่อยละกันว่าทำไมวิธีนี้มันถึง work ตอนแรกฮะเขาให้ XL กับ XR เนี่ยเป็นขอบล่างกับขอบบน ถูกไหม ซึ่งแน่นอนว่า root ของ a เนี่ยคำตอบต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่ 0 จนถึง a แน่ๆ ถูกไหมเอ่ย ถูกแหละมันเป็นความจริงตามหลักคณิตศาสตร์เลย แน่ๆ ทีนี้ เอ้าเราก็ไม่รู้นี่ว่า root ของ a คืออะไร อ๋อ งั้นเรามั่วๆเลยว่า อ๋อ งั้นใช้ค่ากลางไหม ให้ root ของ a เป็นค่ากลางแล้วกัน เราก็ไม่รู้ถูกไหมว่ามันถูกป่ะครับ ซึ่งวิธีที่เราใช้ได้ก็คือ เอา งั้นเราเอาค่ากลางเนี่ยมากำลังสองดู มาเทียบกับค่าก่อนถอด root ถ้ามันเท่ากันก็จบถูกไหม แต่ว่ามันไม่เท่าหรอก มันไม่เท่าหรอก มันก็คือ มันไม่เท่าหรอก เราก็เลยเอามาลบกัน แล้วก็ดูว่ามันคลาดเคลื่อนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ถ้ามันคลาดเคลื่อนน้อยแปลว่าเป็นคำตอบที่เรารับได้ มันก็ work ถ้ามันยังคลาดเคลื่อนเยอะอยู่ เราก็มาทำ step 3 กับ 4 ต่อว่า อ๋อ แล้วเจ้า x กำลังสองกับ a อะไรมากกว่า ถ้า x กำลังสองมันมากกว่านะ ก็แปลว่า ขอบบนเนี่ย มันควรจะลดลงแล้วถูกไหม ขอบบนมันควรจะลดลงแล้ว เพราะว่าค่านี้มันเกินแล้ว แล้วก็มาลดขอบบนลงครึ่งหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย แต่ถ้าเกิด x กำลังสองเนี่ยมันน้อยกว่า ก็แปลว่าเอ้ยขอบล่างเนี่ยมันน้อยไป ก็มาเพิ่มขอบล่างอีกเท่าหนึ่ง ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ มันก็จะยิ่งจำนวนครั้งที่มากเนี่ย มันก็ยิ่งลู่เข้าสู่ค่าจริงมากขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหม ถ้าเราไป infinity ครั้งเนี่ยต้องเป็นค่าจริงอย่างแน่นอน แต่ว่างั้นเราก็ควรจะต้องรอไปเป็น infinity time ถูกไหม ก็ไม่ work ก็คือทำจนกว่าจะมีค่าที่เรารับได้